นี่จ้ะ half wig ยาวเฟื้อย อันนี้คือยาวเจ็ดสิบแล้วก็เพิ่มความหนาด้วย อันนี้คือหนาสุดยาวสุดจ้า แบบสะพรึงเวอร์ อันนี้คือทำแสกกลางไว้นะคะ
ยาวที่สุด ค่ะ
ทำแสกกลาง กิ๊บอันนี้คืออยู่กึ่งกลางเราพอดี อันนี้คุณพี่จะเหลือหรือไม่เหลือก็ได้ จริงๆแล้วอะปกติถ้าเราอยาก
เหลือไว้หน่อยเหรอ
อ่าอยากใส่ให้มันดูเป็นธรรมชาติเราก็จะเหลือไว้นิดนึง หงายแล้วก็คว่ำติดให้ตรงก่อน แล้วเราก็ดึงให้พอดีหัวก่อนเห็นไหมคะ เราก็ดึงตรงนี้ให้รอบให้พอดีหัวก่อน แล้วก็ค่อยๆคำทีละตัว เวลาใส่อ่ะ จริงๆผมพี่หนานะ เวลาใส่จะเหลือกรอบหน้าไว้แค่นี้เลย
อืม
ที่เหลือเราก็เหน็บหูไว้
ค่ะ
แล้วก็ใช้กิ๊บเก็บเอา
มันจะได้เห็นเป็นผมเราตรงนี้นะ
ใช่ แต่ว่าที่ส่วนที่เกินที่เหลือเราเอากิ๊บเหน็บ เพราะว่าผมเราหนา มันยังสั้นกว่าฮาร์ฟอยู่ เราเก็บไปข้างหลังมันจะได้ไม่เห็นเป็นชั้นเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ใช้มือคำเอาแล้วก็ค่อยๆติดเนี่ยค่ะ
อืม
เรากรีดไปเลย กรีดแค่ส่วนหน้ามาเป็นลายผม ข้างหลังเราก็เหน็บเข้าไป เราก็ค่อยใช้กิ๊บเหน็บไป เก็บ เพราะว่ามันเป็นฮาร์ฟมันใส่แค่แบบสามส่วนสี่ของหัวอยู่แล้ว มันมันจะไม่ได้เก็บมีที่เก็บผม เพราะนั้นเวลาเราเห็นไหมคะ เวลาเก็บมันจะไม่เห็นความยาว เห็นความสั้น แต่ถ้าเราไม่เก็บอาจจะเห็นความสั้น
ค่ะ
ทีนี้เวลาเราหยิบเราก็แค่หยิบเนื้อผมข้างนอกมา อ่า
อืม
แค่นี้เลย เนี่ยจ้า นี่ยาวหนา เฟื้อยสะพรึงจ้ะ เห็นไหม
สวยแต่ผมดีมากนะคราวที่แล้วอันที่แล้วไม่ต้องทำอะไรเลยม้วนม้วนม้วนใส่ลิ้นชักเช้าหยิบเช้ามาหยิบใส่ไม่ต้องเซ็ตทรงอะไรเลย
เป๊ะ สระมาก็ตรงเลย คุณพี่เล่นม้วนใส่ลิ้นชักเลยเหรอ
ม้วนใส่ลิ้นชัก
จริงๆ ปกติมันใส่หัวหุ่นมันจะได้ไม่เสียทรงเลยถ้าพี่กระเดียใส่หัวหุ่นคุณเห็นไหม เวลาเหลือผมจริงเราอะ
ค่ะ
เวลาเราเนี่ยคุณจะเก็บ
ติดกิฟต์
เนี่ยคุณติดกิ๊บคุณยกได้เห็นไหม
อืม อืม
ข้อดีของฮาร์ปอะคือมันต้องเหลือไว้ เหลือผมจริงไว้ เวลาคุณยกมันจะเป็นโชว์ผมจริงเห็นไหมคะ
อืมค่ะ
แต่ถ้าเป็นวิกมันจะต้องขอบหมด พอหมดปุ๊บมันก็จะเห็นเป็นขอบวิก
ใช่
แต่เนี้ยจะไม่เห็นขอบวิกเลย ข้อดีของฮาร์ปเพราะฉะนั้นทำไมฮาร์ปเราถึงขายดี เพราะว่ามันเนียน
อืม
มันเนียนหนีเหมือนผมจริงแค่นั้นเลย เนี่ย หนามาก ไม่ต้องไปแคร์ผมจริงนะคะ
<laughs>
จบจ้า สวยมาก หนาเวอร์
งาม